โยโยโยบายมึงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครับฟุตบอลสเปนเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับเป็นนัด2ครับ UD อีบิซ่าจะเปิดบ้านเจอกับอันดอร่านะครับนัดแรกอันดอร่าเปิดบ้านชนะมาก่อน 2-0 กุมความได้เปรียบนะครับ UD อีบิซ่าเนี่ยจบอันดับ 2 อันดับ 3 ในกลุ่ม 2 นะครับก็เลยได้เข้ามาเพลย์ออฟครับตัวหลักก็โรเบโตโอราเบ เคซุสอัลวาเลสนะครับแนวรุกนำโดยเบเบ้ครับอดีตนักเตะแมนยูไนเต็ดมีคาเบียโลเปสแล้วก็กองหน้าโมฮัมเหม็ดดูด้านะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับอันดอร่าก็น่าจะยึดผู้เล่นจากเกมแรกนะครับอัลบาโรเปย่าแนวรุกมีโยเซฟคอด้ากับลอตโตโรลาตินัดที่แล้วยิงคนละลูกนะครับมีมาตินฟาริอาสแล้วก็มาริเอลนีโต้นะครับเป็นแนวรุกเท่ากับว่าเจอกันเนี่ยคือถ้าเอาหนล่าสุดถ้าไม่นับเกมแรกในเพย์ออฟนะครับต้องย้อนไป 3 ฤดูกาลก่อนครับปรากฏว่าอันดอร่านี่เคยบุกชนะ 1-0 มาแล้วนะครับก่อนเกมเขามอง UD อีบิซ่าเป็นต่อนะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยอันดอร่าขอผลเสมอหรือแพ้ประตูเดียวจะได้เลื่อนชั้นนะครับส่วนอีบิซ่าไม่มีทางเลือกต้องชนะด้วยความห่าง 2 ประตูครับแม่ดูแล้วกลับมาเล่นในบ้านน่าจะเป็นทรงบอลบ้านใครบ้านมันครับหน้าวัดใจ UD อีบิซ่านะครับพี่เอ็ดมองว่าจะเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูใน 90 นาทีส่วนใครเลื่อนชั้นไปลุ้นอีกทีนะครับให้เชียร์ UD อีบิซ่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย